ครับผมนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะมาเจอกันในหวยฮานอยเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับที่ห่างหายไป1เดือนเต็มๆเลยนะครับก็วันที่9นะครับกลับมาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลิกงามยามดีนะครับวันที่9นะครับก็มาดูกันนะว่าวันนี้หวยฮานอยนะครับปกตินะครับธรรมดานะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็
Nope. Okay.
ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับก็สำหรับใครที่ คลิปนี้เด้งนะครับก็ โชคดีแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับก็ช่องนี้นะครับช่องที่เพิ่งเป็นมือใหม่นะครับก็ ลองติดตามเลขนะเพราะว่าแบบก็เอาไปเทียบกับช่องอื่นได้นะครับสำหรับใครที่ <coughs> ยังเพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็ลองศึกษาดูไปพร้อมกันนะครับตัวเด่นฮานอยนะครับสำหรับช่องผมนะครับก็จะได้ตัวเด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตัวจับคู่นะครับก็มารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมันจะได้เด้งเด้งเด้งเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับตัวเด่น2ตัวนะครับประจำหวยฮานอยนะครับประจำวันนี้นะครับวันที่9นะครับก็จะได้ เลขนะวันนี้ได้เลข6นะครับแล้วก็เลข7นะครับเด่น6และเด่น7นะครับก็ไม่รู้นะว่าตัวเด่น2ตัวนี้ตัวไหนจะมานะครับก็ มารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับว่า มีความเป็นไปได้นะว่าวันนี้นะครับจะกลับมาฟันให้ด้วยนะว่าตัวเด่นตัวไหนจะมานะครับก็ แล้วแต่นะพี่ๆก็สามารถตัดสินใจกันเองได้เลยนะว่า ตัวเด่นตัวไหนจะมานะครับก็ลองเลือกก็ได้ไม่ต้องเชื่อตัวที่ผมฟันก็ได้นะครับก็บางท่านอาจจะเล่นทั้ง2ตัวนะครับก็เป็นไปได้นะครับก็ลองติดไว้นะครับก็มาดูกันนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับย้ำทุกคลิปนะครับก็มาดูกันนะครับจะได้ตัวจับคู่ตัวไหนนะครับเลข7นะครับก็จะได้79ครับ72 73ครับแล้วก็70นะครับ ตัวเลข6นะครับก็จะเหมือนกันนะครับก็จะได้69ครับ62 63 60นะครับก็สำหรับต่อไปนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะติดตามกันอีกในอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็สามารถติดตามกันได้ใน YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยว จะทำแฟนเพจนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดินกันยาวๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปหวยนะครับก็กลับมาทำจริงจังแล้วนะครับก็
Okay.
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็สำหรับใครที่ อยากจะอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับก็ผมมีผมคนเดียวนะครับที่แบบ ดำเนินนะครับในกลุ่มนะครับก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ ID Line อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถกดแอดเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line อยู่ใต้คลิปนะครับหรือจะขึ้นให้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับก็ เข้ามานะครับเข้ามาแล้วนะครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมวางคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับก็คือแบบเลขที่ผมสังเกตนะครับก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะครับก็คิดเอง
Okay.
เอองนะครับก็ <laughs> แอดไลน์กันเข้ามานะครับก็มีเทคนิคให้ตามเลขอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เทคนิคหวยไทยหวยลาว หวยฮานอยอะไรประมาณนี้นะครับก็ แอดไลน์ข้างใต้คลิปมาได้เลยนะครับก็ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ฝากติดตามนะฝากติดตามนะอยากให้ติดตามกันเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้คนติดตามไม่ค่อยขึ้นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันนะจะได้ลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจนะครับ ที่จะสมัครเว็บนะครับหรือ อยากหาเว็บใหม่ๆเล่นนะครับลองเปิดใจเว็บใหม่ๆนะครับเว็บนี้ผมการันตีนะเพราะว่าผมก็เล่นเองนะครับก็เว็บ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้ตอนนี้เลยนะครับก็เว็บ Betway นะครับรับประกันเลยนะครับเว็บนี้นะครับมั่นคงปลอดภัยนะสำหรับใครที่เม้นว่า เกรียนโกงนะครับก็ ไม่รู้นะครับแต่ว่าสำหรับผมนะครับก็มั่นใจ 100% นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตัวเด่นวันนี้นะครับตัวเด่นประจำวันนี้นะครับหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นเลข7นะครับตัวเด่นเลข7นะครับ7มีอะไรนะครับ7มีอะไรนะครับก็จะได้7ตามนี้เลยนะครับหรือ ใครไม่ต้องเชื่อตัวที่ผมจับคู่ก็ได้นะครับก็ลองเอาไปเทียบลองเอาไปจับคู่กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ ID Line อยู่ใต้คลิปเลยนะครับกด ไปแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับทุกท่าน